เฮ้ย อะไรอะ
ปิดทำไม เธอรู้เหรอ เธอก็รู้เหรอ
Happy birthday to you
เอาไหมเดี๋ยวก่อนสุขสันต์วันเกิดใครอ่ะ
สุขสันต์วันเกิดเทียร่า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับ เข้าสู่ ByBoss Channel ค่ะ วันนี้เราก็เป็น อี พี ที่แบบว่า น่ารักน่ารักเราจะมาเซอร์ไพรส์พี่เทียร่าโดยการที่มาซื้อเค้กแต่ ตอนนี้เจ้าของวันเกิด รู้ตัวแล้วว่า มีเซอร์ไพรส์เราก็จะให้เจ้าของวันเกิด เลือกเค้กเองเลยว่าอยากกินเค้กอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไป ไปไปหาเจ้าตัวกันค่ะเชิญมาค่ะ สวัสดีแขกรับเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทำไมอ่ะ
ByBoss Channel
สวัสดีค่ะ
รู้เรื่องเรื่องเซอร์ไพรส์แล้วเหรอ
เอ้าเอ้าเอ้า
ทุกคนประสานว่าถ้ารู้แล้วก็เลือกเค้กเองมา
จะเล่าให้ฟังเมื่อวานอ่ะ บอกว่าดูคลิปกรุ๊ปอะก็เห็นเด้งขึ้นมาว่า กรุ๊ป Happy Birthday เทียร่ารบกวนวันหลังนะคะ ตั้งชื่อกรุ๊ปนะคะ เป็นกรุ๊ป Survival อะไรอย่างงี้ก็ได้ อันนี้เป็น Happy Birthday Surprise เทียร่า Happy Birthday Surprise เทียร่า Happy Birthday Surprise เทียร่ากลับมาบ้านอีปักก็แบบ บ่นอะไรอย่างเงี้ย เธอไม่ได้อยู่ในกรุ๊ปเซอร์ไพรส์หรอ อยู่ไอ้อีปักบอกอยู่อ้าวเอาแสดงว่าใช่แล้วล่ะ แต่ว่ามันก็แบบล้มเลิกไปแล้ว เธอไม่ต้องเซอร์ไพรส์หรอกยังไงก็รู้ว่าวันเกิดมันต้องมี
ตอนไปเลย
แก๊งที่ standby ดู The Street อะ เดาไม่ยาก เดี๋ยวก็มา
กูงงมากเจ้าของวันเกิดคือรู้หมด
มันรู้
แล้วคือแบบ
มันรู้
ดอกไม่สามารถทำอะไรได้งงงงค่ะปีหน้าก็คือทำ
มันรู้ มันรู้ว่ามันมันยังไงมันก็ต้องมี แล้วกระเทยกระเทยนะคะ ตั้งชื่อกรุ๊ป เซอร์ไพรส์เทียร่า ก็เลือกเองไปเลยสิคะ แล้วตอนเดินมาตั้งกล้องกันตรงเนี้ยที่หนูยืนเลือกขนมเบื้องอ่ะฉันก็คิดว่า อ่ะอัดคลิปเตรียมเซอร์ไพรส์แล้วคืนนี้ คลิปเฉลย อ่ะแต่ถ้าไม่อย่างเงี้ยมันจะไม่สนุก มันต้องอย่างนี้แหละแต่ตลกดีโป๊ะโป๊ะว่าตลก
ใช่ ส่วนรถอะ
เทียนก็เป็นมงกุฎ
สีสี
แล้วแล้วแต่หนูเลือกเลยเหรอเออเออสีสี
สีสี วันนี้
นี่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  เป็นมงกุฎด้วยนะ
เปลี่ยนชุดทำไมอ่ะ
จีนคือไปเที่ยวผับมา
เออเออ
มันหลังเที่ยงคืนแล้วก็เมา แล้วกินต้มแซ่บ
เรา แบบชีวิตปกติเนี่ยเราไม่ต้อง
ไม่แต่ถ้าหนูอโลนอ่ะแม่ก็ต้องออกกันหมดทุกคนในห้องออกไปเลยแล้วหนู
ใช่คือ
ไม่แล้วปกติมันไม่ปกติแล้วเพราะปกติหล่อนจะมากินข้าวโลนในห้องอีบอสมันก็ไม่ใช่มันต้องมาโลนห้องมึงมันต้องมาโลนห้อง
ไม่อารมณ์เออ
เออว่ะ
มึง
ไม่แม่ลมแม่อยู่กับพี่บอสไง
เออเออแบบอโลนอโลนกับพี่บอสสองคน
อ่ะ
แล้วนี่บอสไงก่อน
เหมือนแบบ มันเหมือนว่ารู้ว่าเพื่อนเพื่อนอ่ะไม่มาวันเกิด
ไม่ไม่สรุปว่า
ทีละ อันนี้ของขวัญชิ้นจริงหรือเปล่า
บ้า ไม่จริงหรอก มันเป็นไปไม่ได้ บ้า
ใช่ค่ะไม่ใช่ของจริงใช่ค่ะไม่ใช่ของจริง
อ่ะสรุปยังไง
สิ
เราออกไปก่อน
ไม่เส้นเรื่อง
แม่
แล้วให้เจสอยู่
ยังไง
แต่เอาจริงๆนะหนูไม่คิดว่า
ในนี้ กับอีทีละ
ไม่คิดว่าจะมากันเพราะหนูคิดว่าแม่ไม่มาแล้วแล้วหนูก็บอกอีปักว่า ถ้ามันเหนือมึงมันแค่วันธรรมดาวันหนึ่ง
เขาจัดจอนะเขาจัดจอนะ
แต่แบบเออก็มาเนาะอะไรอย่างเงี้ยปิดทำไม เธอรู้เหรอ เธอก็รู้เหรอ
Happy birthday to you
อ่ะไม่เดี๋ยวก่อนสุขสันต์วันเกิดใครอ่ะ
สุขสันต์วันเกิดเทียร่า จ้า
น้องเป็นใครคะเนี่ย
เอ้ยจะร้องไห้จริงเหรอ
ขอบคุณนะทุกคน
ร้องไห้จริงเหรอ
ตกใจเหรอ
อุ้ยแต่ช่วง
ได้แล้ว
ช่วงโควิดหนูขอไม่เป่าด้วยปากนะคะ
จ้า
หนูขอ
ขอตบใส่แฟน
หนูขอกดหัวแม่ลง
ไม่ใช่โควิดก็ไม่ต้องเป่าเดี๋ยวกินไม่ได้
อ่า
อุ้ย
อ่ะอวยพรอวยพรจริงๆแล้วปีนี้เป็นปีที่โหดร้ายกับทุกคนแต่สำหรับเทียร่าเนี่ยก็อาจจะแบบว่าต้องสู้กับคนมากกว่าเป็นสองเท่าเพราะว่าไม่ใช่สู้แค่เรื่องการงานแต่สู้เรื่องในเรื่องสุขภาพอะไรด้วยแต่ ทุกคนในบ้านนี้ก็เป็นกำลังใจให้เทียร่าหมดไม่ว่าหนูจะแบบ จะจะ down หรือว่าจะ up จะ up จะ down ก็ก็มีทุกคนในบ้านนี้เป็นกำลังใจ
สรุปว่าสรุปว่าเดือนที่ผ่านมาเจ๊ทำอะไรกับร่างกายบ้างทำหน้าทำผม
โบท็อกซ์
โบท็อก
ไม่กูไม่ได้คุยกับเทียร่า
ทำยันเล็บมือเป็นข้าวมันไก่เลย
เออ
เอออ่ะ
เพราะฉะนั้นหวังว่า ปีหน้า ชีวิตเราก็จะดีขึ้นรวมถึงชีวิตเทียร่าด้วย
Everybody.
ใช่ค่ะ
Thank you, moms. I love you. I love you.
จ้า
อร่อย
ก็ขอเป็นตัวแทนทุกคน ก็อวยพรให้เทียร่าประสบความสำเร็จ
อวยพรไปแล้วไม่หรออวยพรไปแล้วไม่หรอ
ไม่เมื่อกี้กูบอกว่าเมื่อกี้กูเกิดควาย Happy birthday to you
เมื่อกี้แค่เจ๊แบบว่าให้พรก็คือแบบ
ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงแล้วมีวนกลับไปที่อวยพรใหม่
หนักกว่าเทล่าเป่าอีก
เออ
พูด
ซักผ้าไปซักผ้า
อ่ะซักผ้าต่อ
คู่คู่เป็นแพ้แพ้แพ้เอากูก่อน
เพราะว่า คืนนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะแยกย้ายค่ะไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ
A few moments later.
เช้าอีกวันหนึ่งนะคะคุณผู้ชม แล้ววันที่วันที่หกธันวาคมค่ะ
อ๋อเพราะว่า
ทัน
แบบว่าต้องเอาให้ครบจบเหรอแม่มันจบแต่เมื่อวานแล้วมันจบแต่เมื่อวานแล้วมันจบตั้งแต่เธอโป๊ะแล้ว
อี พี นี้จะทำเป็นแบบ vlog ของเธอว่าตอนนี้กำลังจะเจ็ดโมงเช้าค่ะกับอากาศยี่สิบองศาที่กรุงเทพมหานคร
มากอ่ะแล้วก็หน้าไม่ได้แต่งแล้วบอกว่าจะไม่ให้ฉันแต่งเพราะเธอจะอัดคลิปไง
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่แล้วคนดูเขาจะได้อะไรถ้าไม่ได้แต่งหน้า
สะใจไง คนดูได้ความสะใจ
คนดูสะใจเหรอ อะไรวะ
Ladies and gentlemen, please welcome to Mister Tira on the mix.
เอาอีกแล้ว ขอไปแต่งหน้าก่อน
อะไรนะ
ไปแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ห้าโมงเย็น ไปแล้วนะ
Champion Universe สองพันยี่สิบเอ็ดได้แก่ เทียร่าชิลี ตอนเฮ ยินดีด้วยค่ะ
อันนี้คือเซอร์ไพรส์ที่สุดเซอร์ไพรส์ที่สุดเซอร์ไพรส์ที่สุด
นอกจากนี้คือเรามีรางวัลสำหรับคนที่ได้มงกุฎด้วยนะคะ
โอ้ยอย่าถ่ายตอนนี้สิ
ไม่ไม่ใช่ชุดเนี้ย
พี่ขาไอคอนสยามอะ
เปลี่ยนชุดให้เข้ากับธีม
ธีมของต้นคริสต์มาสที่ไอคอนสยามจะเป็นสีทองจริงๆวันนี้คลิปนี้มันคือทำมาเพื่อ เทียร่าจริงๆเลยก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ร่วมกันเซอร์ไพรส์ปีนี้คือเป็นปีที่เรียกได้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์มากที่สุดในชีวิตเพราะว่าปกติจะได้เค้กเยอะหรือว่าด้วยความที่เรามีเพื่อนเยอะเราก็จะแบบเริ่มที่จะมึนแล้วเราจะอ้วกหยุด <laughs> อยู่เฉยๆโอเซเซเป็นปีที่ได้เค้ก เยอะไม่เท่าไหร่เซอร์ไพรส์เยอะสุดโป๊ะเนี่ยโป๊ะตั้งแต่หนึ่งไม่พอโป๊ะสองอีกวันนี้ก็โป๊ะนั่งอยู่กันสามคนมีแม่หมูพี่บอสฉันแล้วพี่บอสก็ให้ดูคลิปเหมือนเดิมเหตุการณ์เหมือนเหมือนเดจาวูแล้วข้อความก็เด้งขึ้นมาเป็นแม่หมูอีกยี่สิบนาที แต่แม่หมูนั่งอยู่ตรงกันข้ามฉันก็บอกว่าอืมจะไปอะไรกันอีกแล้วขอบคุณทุกคนขอบคุณที่เอ็นดูกระเทยคนนี้ ขอบคุณที่หนูไม่ได้มีอะไรให้แต่พวกพี่รักหนู แล้วก็ หนูขอให้ สิ่งดีๆที่พี่มอบให้หนูทุกคนทุกข้อความนะคะกลับคืนพี่ไปร้อยเท่าพันทวีวันนี้ไม่ได้มีอะไรจะให้เลยก็เดี๋ยวจะให้เป็นเพลงนะคะให้เข้ากับคอนเซ็ปต์ชุดสีทองและไอคอนสยามให้กับทุกคนแต่ก่อนจะไปฝากนิดนึงเพจยืดหมดยางอันนี้ร้านนี้เขาดีจริงๆ
อยู่ใน Shopee ด้วย
ยืดหมดยางมีมีที่ไหนบ้างมี Shopee ไอ จี Facebook นะคะ search คำว่ายืดหมดยางภาษาไทยได้เลยวันนี้ลาไปก่อนกับเพลง ขอให้รวยค่ะ
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย
เทียร่าเกมเนี้ยมันยังไม่จบง่ายๆหรอกหล่อนจะต้องเจอเซอร์ไพรส์อีก และนี่คือคาราวานค่ะ หนู มีเพื่อนมาหาเยอะเลย เดินเดินไปหน่อยลูก
ร้องไห้ทำไมอ่ะ นี่บึ้งรถไม่มีเป็นแจ็คไหม
เป็นไง สำเร็จนะ สำเร็จนะ
แล้วแบบว่าว่ายน้ำอ่ะ แต่ละคนอ่ะ เอาแบบว่า everybody ตอแหล
อ่ะ
ตอแหลหมดเลย
โน่นเค้กอะไร
มะพร้าวเหรอ
เออ
ขนลุกอ่ะ ขอบคุณน้ำพุนะคะแม่ Happy Birthday to you โอ้โหเอาตรงนี้เลยเหรอ เราถ่ายปิดคลิปไปแล้วอ่ะ Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday อายเขาแม่ชนะมากเธอมาเอามาให้คนเห็นหน่อย เบียร์ล่ะ Happy Birthday พอแล้วอายเขา
อาไปเข้าไป
ปีหน้าไม่มีแล้วนะ ปีหน้าวันที่ห้าและวันที่เจ็ดไปเลย ขอบคุณค่ะออกกอดพร้อมกันได้ไหม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ รู้หมดทุกคนรู้หมดทุกคนรู้หมดทุกคนแกงอ่ะและอีเนี่ยไม่โพสไม่เที่ยอะไรเลยนะ
เงียบไปเลย
เงียบไปเลยแล้วก็ถามว่าคิดไหมคิด คิด และแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน
ศรีราชา
แล้วมีการถามบอกว่าเธอศรีราชาใช่ชลบุรีไหมเรื่อง
จะกินข้าวหลามหนองมน
เออเขาจะกินข้าวหลามทุกคนทุกคนตอแหลหมด อีเหี้ยนี่ก็มาได้อะแต่คิดนะเห็นไหมว่าไม่ได้โพสชื่อเป็ดเพราะแบบนอยเหมือนกันว่าไม่มีเป็ด น้อยแต่ไม่พูด แต่มาเลยอะมันเป็น big surprise ที่ทุกคนแกงหมดทุกคนตอแหล
เมื่อกี้ร้องไห้ทำไม
เรารู้สึกว่าแม้กระทั่งอีเป็ดอีฮิปพี่ฝนนะก็บอกว่าแม่มาไม่ทันเจเตอร์ไปศรีราชาตัดใจไปเลยพอเจ๊เอกก็ยิ่งลงรูปว่ายน้ำเอาไปนว่าทุกคนแกงหมด
ไปถ่ายรูปริมแม่น้ำ
ใช่เจ๊
ถ่ายรูปริมแม่น้ำแม่อยากถ่ายรูปริมแม่น้ำ
แกงเหมือนแกงซ้อนแกงเหมือนแบบเดี๋ยวถ่ายรูปรวมริมน้ำเรารอเรือเขาไปก่อน ยอดสุดมาก สุดจริง วันนี้สุดมาก
happy ไหมแม่
happy มาก
วันเกิดอะ
เนี่ยเหรอ
สุดฟินไหมฟินฟินนะแม่
สุด สุด
เธอเหนื่อยกับทุกคนมานานแล้ว มันเป็นของเธอค่ะ
happy มากก็คือจองวันนี้เพิ่มเลยเหรอแม่
นี่ไง อ่ะ
อาจารย์ถือ หันหน้ามาด้านนี้จะได้เห็นเทียน นี่หรอ ได้ เฮ้ยเหมือนนั้นเลยอ่ะ
เหมือนจะได้เลยอ่ะ สรุปว่าใครเกิดใครอ่ะ
ขอบคุณนะขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้ my god มีป้ายไฟป่ะ
เออมีไฟไฟไว้ก่อน
เฮ้ยคนเกิดวันนี้หุ่นเท่ากันเลย
บูลลี่ฉันกำลังดูอยู่เออลายยุยหมดเลยอ่ะพี่ฝน ลายยุยหมดเลยอ่ะ มาหมดเลย
Happy birthday บิ๊กแม่
เฮ้ย เอายังเหรอ เยอะเยอะ
กว่านี้แรงกว่านี้
เทียนเขาไม่ดับเลยนะเลิศ
Once again, happy, happy birthday!
Thank you, thank you. Thank you, sit down.
ตอนจบต้องยิ่งใหญ่เลยนะตอนจบต้องยิ่งใหญ่แล้วไปนม แม่หมูมาเป็นสุด ไม่ใช่
ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง ByBoss Channel ทาง YouTube และก็เพจ ByBoss ได้ที่ Facebook นะคะ